สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับช่อง แอนฟิว channel นะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะแอดก็จะมาตามนะคะ ตัวเลขการแปลปกลอตเตอรี่นะคะ กับลุงป๋องนะคะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่กับลุงป๋องแล้วนะคะ ท่านผู้ชมอยู่ตรงแผงของลุงป๋องกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมลุงป๋องก็ให้เข้าเต็มๆเลยนะคะ3553นะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะก็มาตามกันต่อนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับ การแปลปกลอตเตอรี่ของลุงป๋องนะคะ แปลปกแม่นๆนะคะ ท่านผู้ชมเนื้อๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับลุงป๋องข้างในกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
ก็
ลุง
ค่ะ
ตามตัวเลขเหมือนเดิมครับลุงปองวันนี้ ครับ
อืมเดี๋ยวนะแป๊บเดี๋ยวไม่รู้จะเอาตัวไหนแล้วมือทำไมมาชนกันเยอะจัง
ลุงปองใส่หัวแล้ว
ต้องหาตัวหลบหรือเปล่า แบบเดี๋ยวนะเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูแบบตัวปกเรายังไม่ได้แปลเนาะ
ครับ
ยังไม่ได้แปลก็ วิธีการเดิมคือ เอาตัวไหนดีเนาะ ส่งให้ FC ก็หมดแล้วนะ มุกสำรอง
อืม
ก่อนอื่นก็ให้ดูก่อนนะปกเนาะมันเป็น เมืองรองเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสตูล ซึ่งข้อมูลปกติไม่มีอะไรมาก ครับนี่คือเมืองรอง
เมืองรองนี่เป็นของสตูลเหรอ
มันจะเป็นงวดนี้เป็นของจังหวัดสตูลถ้าเป็นหวยสัญจรหน้าถ้ายังสัญจรได้น่าจะไปใต้
ครับอืม
ก็ ประวัติก็ สร้างเริ่มสร้าง24441ถึง2459ก็เสร็จ ก็รัชกาลที่ 5เสด็จไปประทับ
สี่หนึ่ง
ต่อมาก็เป็นศาลากลางจังหวัด จะมีประวัติแต่โดยตามที่ผมแปลมันไม่มีอะไรมันมีเลข4กับเลข8
อ๋อเลขสี่กับเลขแปด
บ้านมันก็เป็นเลข4อยู่แล้วหน้าต่างเป็นเลข4ต้นไม้ก็เป็นเลข8มีแค่เลข2ตัว แต่ผมไปเอา6ใส่ด้านบนเลยแปลปกออกมาก็เลยจะเอาตัวเสริมบ้างแต่ก็มีทางเลขผสม คือถ้า8นี่คือต้นไม้บ้านคือเลข4 9คือบ้านเก่า1คือขอบหน้าต่างมันจะเหมือนลักษณะเลข1อยู่6นี่ก็บนสันหลังคา3นี่เป็นเลขอะไรเนาะผมก็ลืมนะนี่ มันได้คุยนานลืม เป็นเลขที่ชอบเอาใส่เสริมให้มันเต็ม6ตัวตามสไตล์ ครับแต่ว่าตัวเลขที่ผมวางไปแล้วก็
หก
แต่หลบมุมมาก็อาจจะเป็นเบิ้ล
สี่แปด อาจจะเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเนาะ
อืม
ไม่เกินนี้ก็มีตามนี้นะ
แปดแปด
อาจจะ30 ล้าน วันนี้อาจจะ30 ล้านถ้าเลขพลิกสไตล์หน่อยหนึ่งก็ถือว่าเป็น
ค่ะ 578อะไรนะ
เอาดู
578211
578211
30 ล้าน
ลอง วางนิ่งๆเลยอ่ะ578 อืม
คืออันนี้คือปกติเราวางเมนไว้อย่างนี้ว่าเขาจะเข้าช่องไหน นะครับสไตล์ผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
เท่าไหร่ครับสองใบ
200กับอยู่ประมาณนี้ก็ตัวเลขกระแจงไว้ล่างก็แบบผิวๆไปก่อน คือส่วนมากจะผมจะเน้นบนก่อน ครับไปอยู่ในอาจารย์แม่เสริมๆนิดๆหน่อย
11วัดไฟมีไหม
คือพยายามเน้นอาจารย์แม่
11
แต่ผมก็กลัวถ้าเขาลดหลั่นมาก็อาจจะเป็น
ไปเท่าไหร่
ยาลิสผมอาจจะมางวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ผิดแต้มเนาะ
หา 785 ได้ 385 785ได้จากหัวใบมา
อ๋อปิดแต้มหนึ่ง
349ยาลิสก็ผิดแต้ม
ครับ
วันนี้อาจจะมาเป็นเพราะว่า สไตล์เลข หลักแสนศูนย์นี่มันชอบเป็นเลขตัวเก่าๆมา
อันนี้สองใบอ่ะสองใบ200
จะสังเกตดูมีเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่หลุดไป ออมทรัพย์หรือการเกษตรก็น่าจะเข้า มีสิทธิ์อยู่ ก็ดูทางตื้นหน้าตื้นอะไรดูทางเลขเขาอาจจะเปลี่ยนโซนนิดหน่อย ก็เลยต้องเอาอาจารย์แม่ไว้ก่อน
ครับ
ดับเบิลมาก็ไม่เกิน2ตัวนี้
อาจารย์แม่ไว้ก่อน อ๋อ
นี่ถ้ามองดีๆเกิน11นะถ้านอนหน่อยก็77
11 77 อ๋อ
ค่ะ
นะครับมันมีเทคนิคอยู่2จุดอยู่ตัวนี้ระวังเหมือนกัน
17
แต่ปกติถ้าตามผมดูมันชอบเป็นเลข8อยู่หลักหน่วยนะ ดูเบื้องต้นก่อน แต่มันมีมุกซับซ้อนว่า ศูนย์หลักแสนมันชอบเอาตัวเก่ามาทำแบบงวดที่แล้วงวดนู้นน่ะ ที่ศูนย์หลักแสนใช่ไหม มุกง่ายๆคือถอด75มาแล้วก็แบเบอร์เลยใช่ไหมงวดนั้น คือออก 75คือแบบ
อืม
จับวางเลยอะเลื่อนมานี้ถ้าก็ทำเก่าๆเนี่ยผมนั่งคิดหนักว่าคืออะไรแต่ว่าเบื้องต้นเราอาจารย์แม่ไปก่อน อาจารย์แม่ไปก่อนเพราะว่า มันก็ยังมองไม่ออกว่าคืออะไรอยู่นะแต่ว่าเราจะวางโซนหลักอาจารย์แม่ไปก่อนแล้วเราจะเจาะ คัดที่2คัดที่3อีกรอบหนึ่ง ผมค่อยคอมเมนต์ ต้นกันดูอาจารย์แม่ไปก่อน
ดูอาจารย์แม่
ก็มีผลจะพอตอนนี้น่าจะดังไปแล้วล่ะตัวนี้น่าจะปิดแล้วล่ะ
อ๋อ
อืม
น่าจะปิดแล้วเพราะไปเจอคนดังมาตามหลัง
ค่ะ
ที่จริงเลขลูกโป่งยังไงก็ต้องมาตามนี้เพราะเลข
อืม
ผมปล่อยไปก่อนแล้วล่ะปล่อยตั้งหลายวันแล้วตั้งแต่วัน
คำนวณ อ๋อ
อืม
แรกที่ทำคลิป
ค่ะ
โชว์ลอตเตอรี่วันแรกผมก็โชว์ชุดนี้เลย
ต้นนี้เลย
อ๋อ
แล้วก็พอดีเลขมายังไงก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
เลขดังเขาก็ เราก็ไม่รู้จะหลบยังไงเดี๋ยวเราก็น่าจะมีที่หลบ
มีที่หลบไหม
ค่ะ
ที่ร้านน่าจะมีที่หลบไปอยู่ในอาจารย์แม่ล่ะไม่หลุดหรอก
จ้ะ
ในอาจารย์แม่
แล้ว32กับ24นี่
สามสี่
สามสี่
อันนี้คือ
สาม
สามสี่สี่
เลขล่างผมมองเป็นโซนเลขล่างแต่ก็ยังเป็นวางไปเข้าๆก่อน
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาคอมเมนต์อีกรอบหนึ่ง เบื้องต้นคือไปตามอาจารย์แม่ก่อนคือโอเคนะปกติมันก็หลายงวดแล้วเนาะ
จ้ะ
ไม่หลุดนะอาจารย์แม่ งวดนี้หลุดก็ไม่เสียหาย เพราะมันถูกมาหลายงวดแล้ว
<laughs>
อ๋อ
ค่ะ
งวดนี้หลุดเลยแต่ส่วนมากผมว่าถ้าจะ คนมันจะถูกยังไงมันก็ต้องถูกอะ ก็ตามนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเจาะรายละเอียดลึกๆอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เบื้องต้นว่าตามนี้ใครชอบก็หาซื้อได้ก็จับไปก่อน
ลอตเตอรี่
ถึงใกล้วันเราก็คอมเมนต์สักจุดหนึ่งจุดหนึ่งอยู่ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะ
ครับ
ตามสไตล์
แล้วความฝันลูกปองเนี่ย งวดนี้ฝันหรือยัง
งวดที่แล้วก็ฝันเนาะใช่ไหมงวดที่แล้วฝันว่าไก่2
ครับ
ตัวผมก็ไปตี902 มันไปออก90
ครับ
ค่ะ
ไก่สองตัวกินไก่เก้า
งวดนี้ฝันว่ากระติบเห็นซื้อกระติบข้าว200นี่มันเกี่ยวกันหรือเปล่าผมนี้
ก็19
แต่ว่า บ้านเลขที่ไปซื้อบ้านเขานะมัน29อายุ71มันจะเกี่ยวหรือเปล่ายังไม่รู้แล้วก็อีกคืนหนึ่งก็มาฝันเห็นที่นอนเก่า ที่นอนเก่าปกติมันจะเป็น49มันจะโดนยาริสเลย ถ้าเลขเก่ามาเนี่ยมีปัญหา ไม่แน่นะเพราะว่ากลัวเลขเก่ามา
อ๋อ
ถ้าเกิดยาริสมาก็ถือว่าเต็มๆไปเลย
ค่ะ
โอ้
คือ9กับ35สมมติตัด5ออก5ไม่มาก็เอา4ไปแทรกตัวเดียว ก็เป็นมุกง่ายๆเลขหน้าตื้นนะเหมือนกับ750เสร็จแล้วก็ เอา75มาออกแล้วเอา4เข้าไปตัวเดียวก็เป็น475คล้ายๆกันนะ
อืมจ้ะ
เลขมันจะเป็นสไตล์นั้น ศูนย์ส่วนมากจะเอาตัวเก่ามาจับผมเลย ต้องวางสนุกไว้อยู่ยังวางต้องไฮไลท์มันจะต้องมีอีกรอบหนึ่ง
เอา
ค่ะ
เป็นเลขเก่า
ถึงจะได้ไฮไลท์ อีกสักรอบหนึ่งจะได้ไฮไลท์คิดว่า
ไฮไลท์หมดเลยเนาะ
จ้ะ
เลขเก่านี่ก็
ถ้าเลขเก่ามาก็เอาเป็นง่ายๆคือ
ครับ
935ตัดออกตัวหนึ่ง แล้วหาเข้าไปอีกตัวหนึ่งแค่นั้น
935แต่เอาตัวหนึ่ง
ถ้ายาริสมาก็ตัด5ออกกับสีเข้าก็อยู่ใกล้ๆอ้อมๆแม่มๆตรงนี้เลยบ่อย
อืม
ไม่อยู่ไกลนะ
ค่ะ
มันจะมีที่มาที่ไปอยู่เดี๋ยวผมขอคอมเมนต์ ขอเก็บรายละเอียดก่อน
ค่ะ
ครับแล้วทะเบียนรถยาริสเนี่ยตัวไหนครับขอทะเบียนรถอีกรอบ
จะค่อยว่ากันอีกเนาะ
สามสาม
3349
3349
3349จดโอ้ยนี่เลยนะ
ของวันที่แล้วผิดแต้มเดียวเนาะ
ผิดแต้มเดียวนะครับ
จ้า
แต่ เลขทะเบียนเก่าไปอยู่กองข้างหน้าหมด070นั่นเลย
ไปอยู่หน้าหมดเลย
<laughs>
ร้านนี้เนี่ยน่าจะอยู่ข้างหลัง
นั่นนี่อาจจะเต็มๆก็ได้ไม่แน่มันเลขมันมาตัวเก่ามันก็ไม่รอดอ่ะนี่ของยาริส
อ๋อเดี๋ยวผมยาริสนะครับยาริสโอ
อืม
งวดที่
้
3349
แล้วผิดแต้มเดียวนะ
ที่แต้มเดียวเนาะ
จัดหนักอยู่นะผม
อ่ะ
แต้มเดียวเองโอ้โห
โอ้ 3349งั้น
เกือบ คือถ้ามาเอาเข้าก็อาจารย์แม่เราก็ได้3 ตัวบางคนเขาก็ได้
ค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วกรอบนี้เขารู้สึกว่าเขาจะกรอบกันเยอะแล้วล่ะไงล่ะ กรอบนี้ถือว่ากรอบมหัศจรรย์นะก็บอกว่าระวังกรอบเก่ามันจะมานะ
อืม
ยังใช้ประโยชน์ได้มันก็เต็มๆมา นี่ทุกวันคนเขาไปถอดกันเยอะแล้วล่ะ เนาะ กรอบนี้แล้วนะ
ของลุงของอันนี้ของเก่า
กรอบนี้นะที่ผมบอกว่ายังมีใช้ประโยชน์ได้ ก็มาเต็มๆนะ
เนี่ย มาเต็มๆลุงป๋อง
935 เต็มๆแต่งวดนี้มีโอกาสหลุด
935เต็มๆโอ้ หลุดใช่ไหม
เตือนไว้ก่อนสำหรับคนที่มุมมอง อาศัยกรอบนี้มีโอกาสหลุด แต่ไม่แน่ถ้ามาที่เก่าก็ ยังพอใช้ได้อยู่นะถือว่าเป็นเลขเก่าอยู่ ก็ยังอาจจะมีประโยชน์อีกรอบก็ได้เพราะว่าผมมองดูมันก้ำกึ่งอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันประสบความสำเร็จหลายงวดแล้วก่อนข้อกรอบนี้ นะครับก็ดูไว้ใครแคปไปก็แคปไปลองอ่านดูนะ
จะลองอ่านดูเนาะ
ว่ามันใช้ประโยชน์ได้มา2 งวดซ้อน3 ตัวทั้งนั้นเลย
มันจะ3ตัวเลยนะครับ
นะ3 ตัวเต็มๆนะ แล้วมันรู้ว่ามันยังไม่มีอะไรเห็นไหม261 750 750แล้วว่าอะไรนะ475แล้วมา935ก็ยังอยู่ในนี้
ยังอยู่ในนี้เลยเนาะ
ยังไม่หลุดถ้าเขาทำต่อก็น่าจะอยู่บริเวณวังน้ำวนอีก
ค่ะ
แต่เบื้องต้นเราก็ยึดอาจารย์แม่ไว้ก่อนแล้วเรามาแทรกเอา
ครับ
ถ้าตัวเก่ามาก็น่าจะเป็นโจทย์ง่าย เอา935ตัดออกตัวหนึ่งก็หาอะไรเข้าอีกตัวหนึ่งแค่นั้น เบื้องต้นเราจะวิเคราะห์ไปอย่างนี้ก่อน
ประมาณนี้ก่อนนะ
จ้ะแล้วก็อาจารย์สุดท้ายคือเน้นอาจารย์แม่ก่อน
อาจารย์แม่ก่อนนะ
เดี๋ยวพูดอามันก่อน
อืม
ไม่ทิ้งอาจารย์แม่ไม่ได้
ทิ้งไม่ได้นะครับอาจารย์แม่
ออกทุกงวดเลยนะครับเนี่ย
จะเข้าทุกงวดนะครับ
เข้าบางที3ตัวเลยเนาะ
จ้ะบางทีก็3 ตัวก็แต่ก็รอดูจังหวะก่อนว่าจะคืออะไร
3 ตัว
จ้ะ
เพราะว่ารอคลิป2คลิป3เนาะเก็บตกอีกรอบหนึ่ง
อาจารย์แม่นี่เลขศูนย์มีไหมครับงวดนี้
นะ
เลขศูนย์
ไม่มีนะ
เลขศูนย์ไม่มีหรอกอาจารย์แม่
เพราะว่ามันเป็นการสุ่มเสี่ยงอยู่เพราะว่าปกศูนย์มาหลักแสน01ครั้งต่อมาก็จะเป็นเลขเก่าเหมือนเดิม แต่ถ้ามันจะมี020ครั้งหนึ่ง ก็จะมีศูนย์มาแทรกเนี่ยเลยยังวัดกันอยู่ว่าแต่แปลปกผมแปลไม่ได้ไม่มีเลขศูนย์
ไม่มีเลขศูนย์จริงๆเนาะ
ถ้ามาได้แค่2 ตัวล่างกับหมุน2 ครั้ง ถ้าศูนย์นะ
อ๋อครับ
อยู่ประมาณนี้จะประมาณนี้
สุดท้ายนี้ก็ขอเบอร์โทรลุงปองอีกรอบเผื่อ
อ๋อเบอร์โทรจ้ะ
FC บางทีก็อยากลอตเตอรี่อ่ะ
ถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่อ๋อจ้ะ
บางทีก็ถามเอสก็ บางทีไม่ได้จดไว้เนาะ
แต่เบอร์โทรสวยนะวันนี้สวยนะ
ให้ดูเลย เบอร์โทรสวยด้วยเบอร์โทรลุงปองนะครับ
เบอร์โทรวันนี้ถือว่าสวยนะ
ลง ขยับมือนิดนึง ไปลองครับผมมา
268
268นะครับ
คือตัวนี้มันหวยจะอยู่กับเลขผม ช่วงนี้เลขบัญชีผมก็จะ ออกไปหลายรอบแล้ว
ครับ
อืม
เมื่อกี้ไปเข้ากับบ้านเลขที่
ค่ะ
ที่พากันถ่ายบ้านเลขที่
จ้ะ 53เต็มๆเลยนะลุงเนาะ
53 เต็มๆวัน
535 เต็มเต็มอ่ะ
งวดเมื่อกี้ล่ะ 53อ่ะ
วันนี้มันอาจจะใกล้ตัวผมอีก
อืม
เพราะมันช่วงฮอตยังไงมันก็มีโอกาส
ค่ะ
ถ้าคนใจเฮงยังไงมันก็ต้องถูกอยู่ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ ค่ะ
โอเคครับ
โอเคจ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณลุงปองมากเลยครับ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ลุง
สาธุ
ค่
มากค่
คร
ะ
ะ
ับสาธุสาธุครับผม
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเราก็ได้ตัวเลขกับลุงป๋องกันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะมาตามให้อีกรอบนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่หวยจะออกนะคะ
นี่แปลปก
ท่านผู้ชม มา ตามให้เน้นๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมก็เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ กับตัวเลขนะคะการแปลปกของลุงป๋องนะคะ ท่านผู้ชม
แค่กับยูทูบแป๊บนึงก็ได้
สำหรับงวดนี้นะคะแอดก็
ตอนเช้าเหมือนกัน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชม
ทุกเครื่องแป๊บนึงก็ได้
แล้วพบกันใหม่ค่ะ
กำลัง